สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม สุดลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัยมาแล้วพี่น้อง ค่ำแน่ 4 โมงกว่าๆนะพี่น้อง 3-4 โมง เพราะว่ามื้อนี้ติดงานติดการอยู่ ยากๆอยู่กับหัวตะแล้วเนาะพี่น้อง เลยว่าค่ำแน่จักหน่อยบ่เป็นหยัง มื้อเช้าพุ้นดอกพี่น้อง ยังออกตี 5 พุ้นดอก ลาวประตูชัยก็ได้สองรูดอยู่พี่น้อง บ่เก่งปานใด ถือว่าได้ครึ่งหนึ่ง เดินดีธรรมดา คันนี้เคอีมาเสริม นี่เคอี VIP มาหนึ่งก็ได้รูดหนึ่งคือกัน ได้สาม ได้เป็นได้สามเนาะพี่น้องเนาะ เขามาเสริม รายการเสริมก็มี ก็เลยถือว่า รายการเขาก็ร่วมกันนั่นล่ะ อันนี้เคอีกับลาวประตูชัยก็ได้ แต่ว่าหังอยู่คนละประเทศ คนละทาง อยู่อันหนึ่งอยู่ลาว อันหนึ่งอยู่ประเทศญี่ปุ่นพี่น้อง แต่เวลามาสมทบกันซื่อๆ มาไล่ลำกันหน่อยๆ ตามกันไปนะพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่กันเลย ก็เลยมาอยู่กลุ่มเดียวกัน ก็ถือว่าได้สามเนาะพี่น้อง ลาวประตูชัยเขาสองรูด นี่เคอีเขารูดหนึ่ง ถือว่ามาสาม นี่เคอีมาอันเดียวเดียว บ่มาสองเลย มาแต่ VIP นี่เคอีเสาบ่มา ลางมื้อก็มา ลางมื้อก็บ่มาเนาะพี่น้อง เอาบาดนี้จักหน่อย เข้าไปเบิ่งลาวประตูชัยนี่เคอีต่อเลยเนาะพี่น้อง ได้เวลาแล้ว มาเด้อพี่น้อง มานี่ผู้ติดตามสุดลาวประตูชัย สู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้อง FC เอ้ย อ่ะ บาดนี้มาเบิ่งต่องวดต่อมื้อพี่น้อง ลาวประตูชัย ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 3 เบิ่งวันที่ 2 ที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้อง ได้ตัวใดจังใด เบิ่งกันพี่น้อง ลาวประตูชัยวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 มื้อเช้านี่พี่น้อง ลาวประตูชัยคู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 เข้า 9 ละโลดพี่น้อง ได้ 9 7 รูด แล้วสันติภาพหลุดไป สันติภาพหลุดไป ประชาชนลาว ประชาชนลาว คู่วิ่งเด่น 5 รอง 2 เข้า 5 พี่น้อง เข้า 5 ได้ เอาได้ทั้ง 5 ทั้ง 2 ตัวพี่น้อง ให้รูดไหม รูดเขาทั้ง 5 ทั้ง 2 นี่ได้เข้า 02 2 ก็ได้พี่น้อง เข้า 02 กับ 54 พี่น้อง ได้สองรูดตัวนี้ คู่วิ่งรูด ได้ 02 54 ได้พี่น้องเด้อ ได้สองรูด แล้วก็มาลาวเอ็กตาหลุดไป แล้วมานิเคอิ คู่วิ่งเด่น 3 รอง 8 เข้า 8 พี่น้อง ได้ <coughs> เขา8ได้98พี่น้องเอาบาทนี้มาเบิ่ง ได้3รูดพี่น้อง ของ ประตูใส่เพราะว่ารูด2รูด5เขาทั้ง2ทั้ง5เนาะพี่น้องเนาะได้54กับ02เอาบาทนี้มาเบิ่ง ของวันที่3เลยพี่น้องบ่ว่าหลายอย่าห่างเวลาไปหลายแหละของวันที่3เล่าประตูใส่โอ้ยเขียนใส่กับบ่หมดพี่น้องเอ้ยมึงดูมึงดูล่ะ <laughs> เอาเขียนแง่กันลงไปนี่ย่อยักษ์เอา นี่จังเบิ่งพิมพ์เอาพี่น้องเอ้ยตั้งเทียกันหลง ไป หลงเขียนไปเนาะพี่น้องเอาเบิ่งได้อยู่ดอก ลาวประตูชัย วันที่3พฤศจิกายน2568ลาวประตูชัยจับคู่94 94 96 78 78วิ่ง78 78วิ่ง78วิ่ง78กลม96ล่อง94ล่อง คู่วิ่งเด่น7ล่อง8เล่าสันติภาพ ลาว สันติภาพ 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 จับคู่ สันติภาพจับคู่97 97 90 61 วิ่ง 90 90 กลม 90 ร่อง 97 ร่อง 61 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 ประชาชนลาว ประชาชน ประชาชนลาว จับคู่ 3 8 3 8 3 8 3 3 4 3 4 6 7 วิ่ง 3 4 วิ่ง 3 4 กลม 3 4 ร่อง 8 3 ร่อง 6 7 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 3 ลาวเอก ตา ลาวเอก เอกตา จับคู่ 70 97 50 วิ่ง 97 วิ่ง วิ่ง 97 กลม 97 ร่อง 70 ร่อง 50 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 9 นิเคอิ KEVIP จับคู่ 97 98 78 วิ่ง 78 วิ่ง วิ่ง 78 กลม 78 รอง 98 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อเช้าพี่น้อง ชุดลาวประตูชัยกับนิเคอิ ตามกันมาล่ะพี่น้อง เวลากันไล่กันมา เวลาเดียวกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ต่อกันมาเลย ลาวประตูชัยวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ลาวประตูชัย 94 96 78 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 94 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 8 ลาวสันติภาพ 97 90 61 วิ่ง 90 กลม 90 รอง 97 รอง 61 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 ประชาชนลาว 83 34 67 วิ่ง 34 กลม 34 รอง 83 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 ลาวเอ็กตา 70 97 50 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 70 รอง 50 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 นิเคอิ VIP 97 98 78 วิ่ง 78 กลม 78 รอง 97 รอง 98 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะให้เฮงๆ ปังๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ โชคๆ มันๆ กันสุผู้สุคน มื้อเช้า เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันอีกกับวันที่ 4 พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี